จังหวัดตราด หลวงปู่บัวเกจิชื่อดังจังหวัดตราดมรณภาพสิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา พระสงฆ์ญาติโยมร่วมอาลัยแน่นวัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สองนาฬิกายี่สิบแปด นาทีได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าหลวงปู่บัวเกจิชื่อดังแห่งวัดศรีบุรพาราม วัดเกาะตะเคียน ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด ได้มรณภาพลงอย่างสงบ สร้างความโศกเศร้าแก่พระภิกษุสงฆ์ลูกศิษย์และญาติโยมเป็นอย่างมาก ช่วงเช้าวันเดียวกันทางวัดได้เปิดประตูให้ศิษยานุศิษย์และประชาชนเข้ามาเคารพศพ โดยเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที พระสงฆ์และเจ้าคณะจังหวัดตราดได้ประกอบพิธี สวดอัญเชิญร่างหลวงปู่บัวไปยังศาลาการเปรียญวัดเกาะตะเคียน ท่ามกลางบรรยากาศความเศร้าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา พระสงฆ์ประกอบพิธีขอขมาและรดน้ำศพก่อนเปิดให้ญาติโยมร่วมพิธีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา จากนั้นพิธีรดน้ำศพพระราชทานโดยเจ้าพนักงานได้ปิดการรดน้ำสำหรับประชาชนเพื่อดำเนินการตามประเพณี ทั้งนี้วัดได้กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่บัวตั้งแต่คืนวันที่ หนึ่ง กันยายนถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในคืนวันที่ เก้า กันยายนจะมีพิธีพระราชทานเก็บศพครบร้อยวัน บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอาลัยโดยคุณยายเฉลิม อายุ แปดสิบ ปี น้องสาวของหลวงปู่บัว เดินทางมาจากตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองตราด มาร่วมรดน้ำศพ เผยทั้งน้ำตาว่าตกใจและเสียใจอย่างยิ่งที่สูญเสียพี่ชายไปเพราะเพิ่งมาเยี่ยมเมื่อวานและยังเห็นท่านแข็งแรงดี ไม่คิดว่าจะเป็นการพบครั้งสุดท้าย นายยศอายุ หกสิบสาม ปีลูกศิษย์เปิดเผยว่าตนมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่บัวตั้งแต่หลวงปู่บัวสร้างเหรียญรุ่นแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นเป็นที่นิยมจนมีทหารมาประจำที่จังหวัดตราดขณะจะนำเครื่องบินลงจอดที่ฐานบินใกล้กับวัดเกิดอภินิหารเห็นหลวงปู่ลอยอยู่บนเมฆจนเริ่มมีคนมากราบไหว้มากขึ้น ส่วนตนหลังฝากตัวเป็นศิษย์หน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งเรื่องเงิน เมื่อนึกถึงหลวงปู่ จะไม่มีติดขัดเลย อีกหนึ่งเรื่อง พระกริ่งมงคลมหาเศรษฐี มีคนทดลองยิงปืนใส่แต่ลูกปืนไม่ออก หรือแม้จะเป็นเรื่องแคล้วคลาด มีลูกศิษย์ไปกับรถทัวร์เที่ยวประเทศมาเลเซียเกิดตกเขา แต่ลูกศิษย์และภรรยาไม่เป็นอะไรเลย บอกว่ามีคนเหมือนโยนร่างทั้งคู่ออกมาจากรถเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นส่วนลูกที่ไปด้วยกันนั่งแยกกันเสียชีวิต อีกเรื่องด้านการงาน ไต้ก๋งเรือที่ปัตตานี ยืมพระกริ่งเพื่อนแขวน หากมีอิทธิฤทธิ์จริงขอให้จับปลาได้ สามสิบ ตัน และก็เป็นเรื่องเช่นนั้นจริงๆ พระครูสังฆกิจบูรพา หรือพระอาจารย์บัว เดิมท่านชื่อบัวมาสวารี เกิดวันเสาร์เดือนห้าปีขาน ตรงกับขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนห้า พ.ศ. สองสี่หกเก้า เป็นบุตรของนายเสี่ยและนางเตียน ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่สาม หมู่สาม ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ตั้งแต่วัยหนุ่มท่านชอบศึกษาความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรและเชี่ยวชาญด้านช่างไม้ ช่างปูน ช่างปั้น จวบจนอายุ ยี่สิบสาม ปี ก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดบุปผาราม ตำบลวังกระแจะ โดยมีพระครูคุณาวุฒิพิเศษ วัดบุปผาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวัดรัตนวงศิษย์ วัดหนองบัวเป็นพระกรรมการวาจาจารย์ ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม เรื่อยมาจนในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ก็ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะตะเคียน พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด สอบได้ชั้นนักธรรมเอก และ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสังฆกิจบูรพา ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวังกระแจะ
เป็นพี่ชายพี่ชายแท้ๆเลยจ้ะที่รู้สึกเสียใจแล้วก็
นะคณะสงฆ์เราก็อย่าเพิ่งกลับนะ นะ
ทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยเพราะได้ได้ข่าวเขาทำอะไรไม่ถูกเมื่อวานก็ยังมาเยี่ยมท่านอยู่
เดี๋ยวรอเวลา ที่ ในเวลาประมาณน้ำศพเรียบร้อย
เพราะว่าท่านไม่ค่อยพูดฉันก็ไม่ค่อยพูดก็ท่านนะแต่ท่านก็
นะโยมก็ นั่งเก้าอี้ก่อน
เห็นก็มาเยี่ยมกันเฉยๆแล้วท่านพูดอะไรไม่ได้อะ
นั่งเก้าอี้ก่อนหรือ หรือจะพัก
จะมีการพระราชทาน
รู้จัก หลวงปู่มาตั้งแต่
น้ำหลวงอาบศพ
แต่ท่านสร้างเหรียญรุ่นแรกอ่ะ
อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอ
แต่เออแต่เหรียญรุ่นแรกปีสองสามแต่ว่าเรา
ความเมตตา จาก พระมหาเถรานุเถระครูกันก่อนแล้วก็
คือตอนนั้นอ่ะก็ยังไม่เป็นที่นิยม ก็
ญาติโยมและสาธุชนศิษยานุศิษย์
มันก็กิตติศัพท์เริ่มของหลวงปู่ก็เริ่มตั้งแต่
ถ้าว่าวันนี้บวชไปไหนก็อยากให้อยู่
ตั้งแต่ที่มีฐานบินจังหวัดตราดที่ทหารมา
เพื่อเป็นเกียรติแล้วก็ ให้กำลังใจ
มีฐานบินอยู่ที่จังหวัดตราด
แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งพระญาติโยม
แล้วก็
แต่ช่วงนี้เราจะพักเสียง
คือทหารที่เขา ขับเครื่องบินอ่ะ
สักครู่หนึ่งก่อนเพื่อให้
บินขึ้นไปเนี่ย แล้วเขากลับมาจะลงที่สนามบินเนี่ย
ท่านได้สมนา
เขาก็เห็นเหมือนเห็นพระ
แล้วก็ฟังสุภาพ
เห็นพระ นั่งอยู
เครื่องเสียง่เบา เบาลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในเวลา
นั่งอยู่ข้างบนอ่ะบนเมฆอะไรแบบนั้นอ่ะ เออมันก็เริ่มเนี่ย
สามสิบนาที
มันก็เริ่มพูดต่อๆกันไปจากทหารที่เห็นประสบการณ์นะ แล้วก็ ถ้าถามว่า ประสบการณ์ที่เกิดกับตัวเองเนี่ย เวลาเราติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยมักจะผ่านไปด้วยดีด้วยดี คือไม่ว่าจะเรื่อง ติดขัดเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องติดขัดเรื่องงานเรื่องอะไรพวกเนี้ย พอนึกถึงหลวงปู่มันก็ ก็อะไรไอ้สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคมันก็ผ่านไปด้วยดีอ่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ดังกันมากๆจน คือดังมากก็คือ พระกิ่งชุดพระกิ่งหลวงปู่เนี่ย เอ่อมงคลมหาเศรษฐี
ครับ
กิ่งรุ่นแรกปีห้าสองนะ ก็ คือมีคนเขานั่นแล้วเข้าไปทดลองยิงอ่ะ
ครับ
ก็ยิงไม่ยิงไม่ออก
ยิงไม่ออก
อืม ตั้งไม่ใช่ว่านัดเดียวนะหลายเนี่ยยิงหลายหนด้วย
ยิงไม่ออก
อ่า อันเนี้ย
แล้วในด้านอุบัติเหตุมีไหมครับ
อ่าเอออุบัติเหตุเนี่ยแฝนพระกิ่งไป รถทัวร์ที่ไปเที่ยวมาเลเซียตกเขา
เขา
เออ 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 ครับว่า <coughs> นักกล้วยเนี่ยเขาเป็นทหาร
ครับ
เออ เออเป็นทหารแล้วก็ไปเที่ยวกันแล้วก็รถตกเขาอ่ะ
ครับ
เขาสองคนผัวเมียที่เขากับเมียเขานั่งอยู่ อยู่ด้วยกัน ก็เขาบอกว่าเหมือนกับใครจับเขาโยนออกมาจากรถ เออแล้วก็รอดมา เออแต่ลูกเขาที่ไปด้วยอ่ะ เสีย เออเสียชีวิตแต่ว่าคือนั่นคือนั่งแยกกันแต่เขานั่งอยู่สองคนผัวเมียก็เหมือนใครจับเขาโยนออกมา เออแต่ว่าก็คือไม่ได้จับเหวี่ยงจนเจ็บหนักอะไรแบบนั้นอ่ะ อันนี้ก็คือด้านอุบัติเหตุ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ด้านเกี่ยวกับด้านทำมาหากินก็ มี เจ้าของเรือประมงที่ปัตตานีอ่ะ เขาก็ได้ยินกิตติศัพท์ เขาก็เรือเขาเรือเขาไต่เรือนะ ลูกน้องเขาพา เอาเรือออกไปหาปลาเนี่ย ก็น้ำแข็งจะหมดแล้วจะวิ่งเข้าฝั่งแล้ว ก็ปลาก็ได้มาไม่เยอะคือไม่จะไม่คุ้มอ่ะ ก็ เขาก็เลยอธิษฐานหลวงปู่พระกิ่งเนี่ยเขายืมไปด้วยนะเขายืมเพื่อนเขาไปแฝน ก็ ไป อธิษฐานว่า ว่าหลวงปู่ไหนว่าหลวงปู่แน่จริงก็ ขอให้ ขอให้อะไร จับปลาได้สามสิบตัน นะตอนที่ลูกน้องกำลังนำเรือจะเข้าฝั่งเนี่ย มันก็ยังไม่ไกลยังไม่ไกลถึงหรอกแต่ว่าคือกลับจากอินโดอ่ะก็เข้าจะเข้า เขตน่านน้ำไทยแล้ว เขาก็ลูกน้องก็โทรบอกหลวง โทรบอกลูกพี่ว่า มีปลาเข้าจอฝูงหนึ่ง เยอะมากคือเข้าจอหมายถึงว่าเขาจะมีจอยที่ ที่จับจับฝูงปลาที่ว่ายอยู่ในทะเลนะ เขาก็มีว่ามีปลาเข้าจอฝูงหนึ่งว่าเยอะ เออแล้วก็ แล้วก็ ลูกน้องเขาวางอวน ได้สามหมื่นกับอีกสามร้อยกิโล คือได้ตามที่ลูกพี่เขารู้ไอ้เจ้าของเรืออธิษฐานขอจากพระกิ่งหลวงปู่นี่แหละ
ก็คือสามตัน
สาสามสิบตัน
สามสิบตัน
กับอีกสามร้อยกิโลคือได้
ครับ
คือเขาขอสามสิบตันอ่ะ
ครับ
อ่าวางอวนรอบเดียว สามสิบตันแล้วถุงอวนไม่แตกด้วยปกติ ปกติสามสิบตันนี่จะจะเขาเรียกเบส เบสขึ้นมา มันก็เอาเรื่องนะ อ่าเนี่ยมันก็อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ว่า เขาผ่านมา
ก็บูชามา ตั้งแต่ ปิดทองพระรุ่นมิตรมาก็ได้เหรียญรุ่นแรกมาแล้วก็บวชบวชก็สะสมของท่านมาเรื่อยมีทั้งเทพประทานพร
ครับ
น้ำมันงา
ครับ
แล้วก็สีผึ้ง
สีผึ้งด้วย
ปิดตา
ตาครับตาด้วย
ปิดตามีมีทุกรุ่น
ครับแล้วที่บูชาหลวงปู่บัวนี่ประสบความสำเร็จอะไรบ้างไหมครับ
ก็นาทีเอาแค่ว่าทำงานไม่มี ขับรถขับลาหรือไปไหนไกลทางไกลๆไม่มีอุบัติเหตุเลย
ไม่มีเลย
ไม่มี
แล้วเรื่องเงิน สะดุดบ้างไหมครับ
การเงินการทองก็มันก็กลางๆอ่ะแต่ว่าก็ไม่ร่ำรวยแต่ว่าก็ไม่ขาดแคลน
การ
พูนศักดิ์ ศิวพงศ์บุญลอย ภาพข่าวจังหวัดตราด PP NEWS THAILAND รายงาน